ช่วงที่ ห้า จากธรรมะสู่หัวใจผู้คน พระพุทธองค์ไม่เคยทรงบังคับใครให้เชื่อ แต่ทรงเปิดใจผู้คนด้วยความเมตตาและปัญญา จากการโปรดยสะและพ่อของเขา ถึงเวลานั้นมีพระสาวกรู้ธรรมถึง หกสิบ รูป แล้วพระพุทธเจ้าจึงทรงส่งสาวกออกไปโปรดสัตว์ พร้อมคำสอนอันลึกซึ้งว่า จงจริกไปเพื่อประโยชน์สุขของมหาชน เพื่อเกื้อกูลโลกเพื่ออนุเคราะห์เวไนยสัตว์ พระองค์มิได้สอนให้ยึดติดในรูปแบบ แต่เน้นให้เข้าถึงเนื้อแท้ของธรรมะด้วยตนเอง คนยากจนก็เข้าถึงธรรม คนร่ำรวยก็เห็นความไม่จีรัง นักรบก็เปลี่ยนใจ โจรฆ่าคนก็กลับใจได้ พระธรรมมิได้เลือกชั้นวรรณะ แต่เปิดให้ทุกคนที่มีศรัทธาได้มองเห็นตนเองชัดเจน พระองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะของเรานี้ประกาศอย่างเปิดเผย ไม่เป็นอันปกปิดไม่ใช่ของลับ เปรียบเหมือนแสงสว่างแห่งประทีป เพื่อผู้มีดวงตาจะได้มองเห็น แม้เวลาผ่านมากว่า สองพันหกร้อย ปี แต่แสงธรรมนั้นยังไม่เคยดับ หากเพียงผู้คนยังตั้งใจฟัง ยังเปิดใจพิจารณา และยังไม่ลืมว่า ชีวิตไม่ใช่เพื่อการสะสมแต่เพื่อการตื่นรู้ ธรรมะจะยังคงเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดา ให้กลายเป็นผู้เห็นธรรมได้เสมอ